Mercedes-Benz e300 BlueTEC Hybrid เครื่องดีเซลคันนี้ สวยมากๆ รถคันนี้ปี 15 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล เลขไมล์ 60,000 กิโลแท้ๆ วันนี้ สวัสดีครับ ผม Chawalit ครับกระบี่มือหนึ่งและยูสองมา รายงานตัวท่านครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆหนึ่งลำเป็นรถ Benz สวยๆ สภาพกิ๊บๆเข้ารายการล่ารถสวยนะครับ รายการล่ารถสวย เป็นรายการที่เราทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆ สบายใจในการซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ เข้าหลักกฎเหล็กของเรา 5 ข้อคือ 1 ไมล์น้อย 2 สวยจัด 3 ประวัติครบ 4 มือเดียวออกห้าง 5 รับประกันให้คุณ 1 ปีหรือ 10,000 กิโล ล่ารถสวยกับเจ้า Mercedes-Benz e300 BlueTEC Hybrid เครื่องดีเซลคันนี้ สวยมากๆ รถคันนี้ปี 15 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล เลขไมล์ 60,000 กิโลแท้ๆ เลขไมล์ต่ำมากๆนะฮะ 60,000 กิโลแท้ๆนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับอ่ะไปดูเนื้อตัวกันนะครับ ดีไซน์สวยงาม ป้ายแดงแพงเหลือเกินนะฮะ 4 ล้านกว่าบาท 4 ล้านกว่าบาท วันนี้ 759,000 บาทเท่านั้นเอง 759,000 บาทกับ Benz BlueTEC Hybrid สักคันหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ใครที่ต้องการสมรรถนะรถดีๆ ขับเยี่ยมๆนะฮะ และได้ชุดแต่ง AMG รอบคันด้วยนะครับ คันนี้มีหลังคา Panoramic Glass Roof ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ซึ่งสวยมากๆ เป็นตัวที่ท็อปที่สุดเลยนะฮะป้ายแดง 4 ล้านกว่าวันนี้เหลือเพียงแค่ 759,000 เท่านั้นเองครับ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในเลขไมล์กันนะครับเพื่อนๆครับ เลขไมล์ 67,800 กิโลแท้ๆ สภาพสวยมากมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เน้นสภาพนะฮะ เราขายรถดีคุณภาพเกรด A เน้นสภาพเกรด A ป้ายแดงนะครับ ออกใบการันตีเป็นลายลักษณ์อักษรมีผลทางกฎหมายโดยตรงให้ท่านสบายใจ 100%นะครับ กับเจ้าหลังคาสลูปด้วยนะครับเพื่อนๆครับ สวยน่าใช้นะมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ เบาะ memory 3 จุดนะครับนะมีหนังช็อกโกแลตตัดด้วยหนังสีดำสวย มีด้วยลายไม้นะฮะ piano black เดินเส้นนะฮะคิ้วโครเมียมสวยงามมากนะครับ ภายใน OR กว้างขวางนั่งสบายหรูหราน่าดูนะเพื่อนๆครับนะฮะสวยมากภายในใหม่มากๆ แล้วก็น่าใช้สุดๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ เป็นรถที่น่าใช้จริงๆนะฮะป้ายแดงแพงเหลือเกินวันนี้ราคาหล่นมามากมายนะฮะมาพร้อมกับหลังคาสลูปนะฮะสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆฮะนะครับ ได้ออปชั่นแบบนี้ไปก็คุ้มแล้วนะฮะป้ายแดง 4 ล้านกว่าวันนี้เหลือ 759,000 บาทนะครับคุ้มสุดๆนะน่าซื้อไปใช้มากๆนะฮะอย่างนี้เลยเพื่อนฮะนะครับ นะสวยจริงๆนะฮะน่าใช้จริงๆนะครับสภาพเกือบป้ายแดงเลยนะครับเพื่อนครับมาดูด้านหลังกันดีไซน์ด้านหลังการออกแบบต่างๆนะฮะ ใช้เป็นไฟทับทิมนะฮะสีแดงสวยเลยฮะขีดด้วยนะฮะเพชรสีขาวนะฮะสวยงามมากนะเพื่อนๆครับนะครับเดินเส้นด้วยนะครับลายนะครับ คิ้วโครเมียมนะสวยนะ ตัวหนังสือนะ BlueTEC Hybrid นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับครับประหยัดน้ำมัน มากๆเลยนะ e300 นะครับเพื่อนครับนะน็อตยึดฝากระโปรงฝั่งซ้ายนะฮะเดิมหมดเลยเพื่อนๆฮะ ผ่านมาที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆครับ ผ่านมาที่นะแก้มด้านซ้ายนะฮะหัวน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะฮะตัวอักษรอยู่คมชัดลึกนะฮะเพื่อนๆครับสวยงามมากนะครับ ผ่านไปที่นะฮะน็อตยึดฝากระโปรงฝั่งขวามือเพื่อนๆครับ สวยงามมากนะฮะ ผ่านไปที่ซุ้มหัวโช้คด้านขวา นะครับแก้มขวานะฮะน็อตทุกตัวอยู่ครบถ้วนเลยเพื่อนๆฮะนะครับ ห้องเครื่อง ปิ๊งๆเลยเพื่อนๆฮะนะครับสวยๆเลยนะฮะนะครับ นะมีใต้ฝากระโปรงนะฮะมีแผ่นกันความร้อนครบถ้วนเลยเพื่อนฮะสวยนะฮะ สวยมากๆนะครับเพื่อนๆครับไม่เคยชนอย่างแน่นอนเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะเพื่อนๆครับ เครื่องยนต์ดีเซลเหมือนเบนซินเลยเพื่อนๆนิ่มมาก เงียบมาก นะครับซื้อไปเลยนะคันนี้สภาพ 90% up นะครับเพื่อนครับคันนี้ได้ชุดแต่ง AMG ด้วยนะฮะได้ชุดแต่ง AMG ได้ล้อ AMG นะครับเพื่อนครับนะฮะ สวยๆเลยนะฮะคุ้มมากนะครับน่าใช้มากๆแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับเพื่อนครับได้เครื่องดีเซลต่างหากนะครับได้สีขาวด้วยนะครับเพื่อนครับรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเล่มทะเบียนครบเอกสารครบคู่มือครบนะครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับกุญแจครบถ้วนนะครับนะท่านใดสนใจโทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับเบอร์ด้านล่างนี้นะครับเพื่อนครับเรารอต้อนรับท่านอยู่นะครับเพื่อนครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะแล้วเราจะมาพบกันใหม่คลิปหน้าว่ามีรถอะไรอีกนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ